ตื่นมาคุย
ยังจำได้ไหมนะฮะคุณแม่ของน้องโฟกัสในแฟนฉันหนังที่แจ็คเล่นเนี่ยวันนี้หน้าของเธอนี่เอ๊ะไม่เปลี่ยนไปเลยนะครับขอต้อนรับพี่กบอนุสราคร
พี่กบสวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ครับ จิตใจตรงกัน
งั้น
บาบาบ
ผูกพันรักใหม
แม่
สุขใจหน้าเขายังเด็กกว่าผมอีกแล้วตอนนี้
โอ้
ผ่านไป10 กว่าปีอะ
เจอกับแจ็คตั้ง10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้วพี่วูดดี้ตอนนั้นหน้าผมก็ยังแบบว่าแก่ๆแบบว่าคือแบบดูเป็นเด็กแบบเด็กหน้าแก่อะ
ครับ ตอนนี้แจ็คก็ยังหน้าแก่อยู่นะครับ
ใช่ครับพี่แต่
ก็ยังน่าแก่อยู่
นะฮะ
พี่กบยังเหมือนเดิมจริงครับพี่นี่เรื่องจริงครับ
เหมือนเดิมค่ะพี่กบมีเคล็ดลับอะไรยังไงคะทำไมถึงได้สวยสดใสอยู่เสมอ
เออ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับเคล็ดลับของพี่กบนะคะ
เลย
ครับ
ก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองนะคะเพื่อให้ตัวเองแข็งแรงแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายนะคะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของผิวพรรณพี่กบก็ดูแลอย่างสม่ำเสมออยู่แล้ว
ครับผม
และในวันนี้นะคะพี่กบก็มีผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยในเรื่องของการดูแลผิวด้วย
นี่
นั่น
อันนี้สำคัญเลย
ใช่ค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็อยู่ในชุดบำรุงผิว LUMINESCE
ครับ
ครับ
รู้จักไหมคะ
อันนี้ก็เคยพี่เคยมารายการแล้วจำได้ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
มีชื่อว่า Forest Skin Brightener นะคะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะจะบอกว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะนั่นก็คือในเรื่องของสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ
ครับ
ครับ
ก็จะเกิดฝ้ากระจุดด่างดำขึ้นได้ถูกไหมคะ
อ่า
เพราะว่าผิวของคนเราเนี่ยก็จะถูกรังสี UV เป็นประจำนะคะทำให้เราก็จะมีริ้วรอยนะคะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจะช่วยให้เรารู้สึกผิวกระจ่างใสขึ้นด้วย
ครับ
อ๋
อืม
จริงๆแม่ผมเนี่ยจุดด่างดำหรือว่า
อ
ค่ะ
ริ้วรอยมันเยอะมากเลยพี่
จะมาเลย
จริงๆวิธีการป้องกันต้องทำไงบ้างครับพี่กบครับ
ป้องกันนะคะเราก็ต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดแต่ส่วนใหญ่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงแสง
ครับ
UV ได้ใช่ค่ะ
ใช่ทุกวันน่ะพี่กบ
เจอตลอด
นอกจากนี้ ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ความเครียดก็จะเป็นส่วนประกอบที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยหมองคล้ำได้
ฮะ
อืม เรื่องความน่าไอ้ความขาวเนี่ยทราบมาว่าบางคนเขาบอกถ้ายิ่ง
ค่ะ
มันจะทำให้ผิวบางหรืออะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่เก็ต
เออพวกครีมหน้าขาว
โอ้
จริง
อ่ะ
มันคือยังไง
เออมันจะกัดมันจะอะไร
เออ
คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอ่อนโยนต่อผิวมากๆไม่มีสารเคมีที่เป็น
ค่ะ
ครับ
อันตรายนะคะถามว่าบางคนอาจจะกลัวว่าใช้แล้วน่าจะขาวน่าจะบางอันนี้ ไม่ต้องกังวลเลยนะ
ครับพี่กบครับ
ครับ
คะเพราะว่า ไม่ทำให้ระคายเคืองต่อแสงแดดด้วยนะคะไม่ทำให้ผิวแห้งลอกไม่มีสารไฮโดรควิโนนที่เป็นอันตรายแล้วก็ปลอดภัยกับทุกสภาพผิว
ปลอดภัย
ครับพี่
มันควรจะ
แน่
ใช่ค่ะ
เริ่มใช้ตอนอายุเท่าไหร่ดีอะพี่แบบตั้งแต่วัยรุ่นหรือว่าต้องตอนต้องสำหรับคนอายุมีอายุแล้วหรือว่า
ถ้าจะเริ่มใช้ โอ้คำถามนี้นะคะอยากจะบอกเลยว่าควรจะเริ่มใช้ตั้งแต่วัยรุ่นเลย
โอ้ยโอ้ย
นะคะ
ๆมันผ่านมาแล้วสิคะ
ผมควร ผมไง
ทำไงอ่ะ
งั้นอย่าช้ารีบเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดูแลผิวที่ดีนะคะควรจะดูแลตั้งแต่อายุน้อยๆ
เออ
อืม
ครับพี่
จะดีที่สุดนะคะ
อ๋อตั้งแต่นักเรียนมามัธยมต้นมัธยมป่ลายนักศึกษาดูแลมาเลยยิงยาว
ใช ใช่ค่ะจะดีที่สุดเลย
จะดีที่สุดโอ้โห
ค่ะ
Luminous
นี่ใช่ไหมครับ
อืม
Luminous
ผม
เช้านี้เขาบอกว่ามีโปรโมชั่นด้วยนะครับมีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวพี่กบจะให้ดูนิดนึงว่า
ครับ
โอ้อยากลองอ่ะพี่กบ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย
ขอลองหน่อย
เอาลองบนนี้เลยนะคะ
ขอลองหน่อยนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
ผลิตภัณฑ์ Forest Skin Brightener เนี่ยนะคะจะมาในรูปแบบเจลนะคะ
ขอลองหน่อยนะ
ฮะ
ใช้นิ้วเดียวค่ะค่อยๆถูนะคะมาในรูปแบบเจลจะเห็นว่าใน
ครับ
โอ้เป็นเจล
นี้นะคะ
พี่กบขอมั่งอ่ะ
จะมีเม็ดบีดได้ค่ะลอง อ่ะ
มีเม็ดบีดในเจลด้วยเหรอครับ
โอ้กลิ่นหอมด้วยครับพี่วูดดี้โทษนะครับ
ใช่ค่ะมีเม็ด
อุ้ยมีเม็ดอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่คือใช้เช้ากับเย็นเหรอคะพี่กบ
ใช่ค่ะเม็ดบีดตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ
ลองดมกินดูพี่
แล้วมันเหมาะกับบ้านเราตรงไหนรู้ไหมคือบ้านเราอากาศมันร้อนไงแล้วพอเราเป็นเจลแบบนี้เราจะสดชื่นอ่ะมันจะไม่เหนอะหนะ
ใช่ ซึมเร็วเลยใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะ
ซึมเร็ว
อันนี้
ว่าการผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะได้รับการวิจัยแล้วก็คิดค้นจากดร.นาธานนิวแมนด้วย
โอ้ ขี้ใครเต็มเลยครับตอนนี้
เดี๋ยว
โทษว่าแจ็คแกไปกัดดู
อ้อนโอ้ขี้ใครมาเต็มเลยครับ
ไม่เคยลองครับไม่เคยลองใจครับ
ค่ะ
คือใช้แล้วมันทำให้ white ให้ bright
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้
หรือให้ยังหรือว่าให้
ให้หน้าไบรท์นะคะ
ครับ
หน้า bright ก็ฉาย bright like a diamond
Shine bright like a
เพลง
diamond อย่างนี้มา
diamond นึกถึงริฮาน่าขึ้นมา แล้วมันคือผิวจะแน่นผิวจะขาว
ใช่ค่ะขาวกระจ่างใส
ผิวจะเด็ก ครับ
ค่ะ
พี่กบขาเราใช้สมมุติเราเริ่มใช้ตอนนี้สักหลายวันไหมคะเป็นเดือนถึงจะได้เห็นผล
Luminous
เราจะรู้สึกได้เลยนะคะผิวเราค่อยๆกระจ่างใสขึ้น
เนาะ
ภายในเวลาสัก3วัน5วันเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะมันใช่แล้วนะ
เอามันเปลี่ยนไปแล้วมันจะดีขึ้นสดชื่นขึ้นโอ้ดีจัง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างนี้ถ้าใครสนใจซื้อได้ที่ไหนบ้างครับพี่กบ
ถ้าสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะแล้ววันนี้พี่กบก็มีโปรโมชั่นด้วย
ครับ
ค่ะ
จ้าพี่กบ
ครับ
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการ Woody นะคะ
ครับ
ครับ
วันนี้20สายแรกโทรเข้าไป
20 เท่านั้น
ที่บริษัทเลยค่ะ
ครับ
ครับ
ฟรีค่ะ
เพียงโทรเข้าไปที่บริษัทนะครับ
20 ใส่
ค่ะ
Jeunesse Global ประเทศไทย 20 สายแรกเท่านั้น นะครับจะได้รับผลิตภัณฑ์ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
LUMINESCE นะครับFlawless Skin
Forest Skin Brightener ไปใช้ฟรี
Brightener นะครับไปใช้ฟรี
ใช้ฟรีเลยอะเหรอ
ใช้ฟรีเลย
ฟรี
20สายแรกเท่านั้นใช้ฟรีเลย
ขอ 021189899
ค่ะ
ต้องบอกว่า Jeunesse Global เนี่ยเคยแวะไปแล้วเขาเป็นทีมที่แบบ พลังเยอะมากมหาศาล
ฮะ
คุณเคยแวะไปของเขาอีกแล้ว
เคยค่ะ
แวะไปดู
ไปแล้วเขาคือ
แบรนด์นี้ก็ดังมากนะ
วูดดี้ต้องคัดก่อน
มันเป็น global brand ที่แบบแต่พอมาในไทยรู้สึกว่าทีมไทยอ่ะจะพลังมหาศาลกว่าประเทศอื่นๆ
โอ้
ฮะ
ใช่
จริงๆคุณวันนี้เนี่ยคือเพื่อนผมในวงการอย่างคุณเอื้องสารนีปัญญารชุน
ค่ะพี่เอื้องก็
ครับ
มาด้วยวันนี้ก็
มานะคะวันนี้ค่ะ
พี่เอื้องมา
สวัสดี
เป็นหนึ่งใน
ด้วยพี่เอื้อง
ครับพี่เอื้อง
ทีมนะครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
พี่เอื้อง
ค่ะ
มากันเต็มเลยเนี่ย
โอ้พี่เอื้อง
โอ้ย
นี่ดูสิ
เปรี้ยว
ผมชอบการแต่งตัวพี่เอื้องมากเลยนะฮะเข้ามา
อะไรนะ
พี่เอื้องน่ารักมาก
ในรายการได้ไหมฮะ
พี่เอื้องเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เมื่อกี้หันไปดูแล้วแบบพี่เอื้องครับทักทายหน่อยครับนี่
โอ้พี่เอื้อง เด่นสุดเลยฮะพี่เอื้องนี่ครับนี่พี่เอื้อง
แล้วก็ทีมงานของเขาเนี่ยแบบทุกคนแบบ
active หมด
ค่ะ
ไม่ใช่ใช้คำว่า crazy ไม่ได้เป็นคนพิเศษ
ครับ อ่า
เออ
powerful มากนะครับ
ครับผม
นี่ไง
บอกเลยครับว่า LUMINESCE วันนี้เขามีแจกฟรี 20 สายแรก
20 สายค่ะ
ครับ
นะครับคุณผู้ชม
แล้ววันนี้นะคะคุณวูดดี้ผมก็มีฝากไปให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะเพราะว่าเชื่อว่าคุณแม่คุณวูดดี้ต้องติดตามตัวนี้อยู่แล้ว
ฝากใครคุณพ่อคุณแม่พี่วูดดี้
ครับ
คุณนี่คนเดียวค่ะคุณนี่คนเดียวค่ะ
คนเดียวเหรอคะ พี่
พี่ยัง
เราไม่ได้ไงคะ
เดี๋ยวค่ะพี่ยังพูดไม่จบนะคะของน้องอ้นด้วยแล้วก็ของแจ็คด้วยนะคะ
อ๋อพี่กบ
แล้วมามีล่ะคะพี่ธัญญาไม่มาแต่เป็นหนึ่งในนี้
ได้ค่ะเตรียมไว้ให้หมดเลย
โอ้โห
กูกิฟอ๋อส่งไป
นะคะ
อ๋อเอามาหมดเลย
ให้
นะครับ
เผื่อเพื่อน
ขอหมดเลย
ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ขอย้ำอีกครั้งนะครับ 021189899 นะครับขอบคุณมากนะครับพี่กบ
ครับ
ขอบพระคุณ
พี่
ขอบคุณ
ที่แวะ
ค่ะ
กบขอบคุณ
ครับ
มาร่วมรายการ
นะคะ
พี่กบ
กับเราขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากครับ
นะคะ
ตื่นมาคุย